สวัสดีค่ะทริปนี้เราจะมาดูความสวยงามของดอกไม้กันนะคะ เป็นดอกไม้ที่สีขาวค่ะ ดอกจะเหมือนกรวยนะคะ ละค่ะ สายพันธุ์นี้จะมีหลายชื่อนะคะ เป็นว่านมงคลนะคะ บางท่านเรียกว่าว่านระฆังทอง ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทอง ใบจะมีลักษณะเป็นสีเขียวมันนะคะ ค่ะ ใบเป็นคล้ายๆว่านสี่ทิศเลยนะ คล้ายๆกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆดูนะ ดอกใหญ่นะ อันนี้คือมือจับนี่คือดอกใหญ่ ไม่ใช่ดอกเล็กค่ะ อันนี้เป็นเกสรตัวผู้นะคะ มี6อันชูขึ้นมานะคะ แล้วก็หัวจะเหมือนหัวหอมนะคะคุณ เป็นอย่างนี้นะคะ ชอบดินร่วนนะคะ หัวหอมเหมือนหัวหอมใหญ่อะค่ะ การขยายพันธุ์ง่าย ปลายใบแหลมคล้ายลูกกรวยนะคะ ค่ะ อันนี้เวลาตุมๆจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะก็สายพันธุ์นี้มีถิ่นกำเนิดทางแถบหมู่เกาะมหาสมุทรอินเดียนะคะ แล้วก็ไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ค่ะ หัวเขาจะเป็นลำต้นนะ อยู่ใต้ดินเราจะไม่ค่อยเห็นเขาความสูงเต็มที่ประมาณนะ เอาคร่าวๆกันเนาะ ประมาณ 25-30 เซนติเมตรนะคะ การออกดอกเป็นช่อจากซีกใบนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกเป็นช่อจากซีกใบแบบนี้นะคะนี่อันนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆดูนี่ อันนี้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้ออกดอกจากซีกใบแบบนี้ แทงขึ้นมานะคะ ก็อันนี้คือลักษณะตูม อันนี้คือบานแล้ว สวยงามมากค่ะ ค่ะ ช่อดอกยาวประมาณ 12-15 เซนติเมตรนะ อันนี้เรากะกันคร่าวๆนะ จะเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้สูงมากเหมือนว่านสี่ทิศนะคะ ไม่ได้สูงถึงขนาดนั้น ดอกคล้ายรูปกรวยนะคะ ปลายแยกเป็น6กลีบนะคะ ตรงปลายแยกเป็น6กลีบแบบนี้จ้ะ ม้วนงอสีขาวนะคะ ตรงปลายก็เป็นติ่งสีเขียวแบบนี้นะคะ ตรงเกสรยอดจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ค่ะ ดอกเป็นรูปกรวยนะ แยกเป็น6กลีบ ม้วนงอเป็นสีขาวนะ ชั้น มองแล้วเป็นชั้นเหมือนมงกุฎจักรอะค่ะ เว้าเป็นซีกค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ โอ้ สวยงามมากค่ะ ลักษณะนี้นะคะ เว้าเป็นซีกเลยค่ะ ส่วนดินชอบดินระบายน้ำได้ดีนะคะ แดดชอบแดดรำไร จะบอกว่าใบไม้ที่สวยอุ้มน้ำอย่างนี้ก็คือชอบแดดรำไรค่ะ ถ้าเราตากแดดอะ ไปตากแดดจัดอะ ตรงปลายใบอะไรเงี้ย เขาจะไหม้นะคะ ก็ไม่ชอบแดดแรงนะคะ สายพันธุ์พวกนี้ค่ะ บางท่านเรียกว่าว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนะคะ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอายุหลายปี เขาจะแตกขยายไปเรื่อยๆ หัวจะขยายใต้ดินไหลไปเรื่อยๆค่ะ เป็นกอเป็นพุ่มใหญ่เลยนะคะ ค่ะ ก็จัดเป็นพืชอยู่ในวงเดียวกับพวกว่านสี่ทิศ ว่านสี่ทิศ ว่านสิบแสน หรือต้นพลับพลึงนะคะ ค่ะ ก็ถิ่นกำเนิดรู้แล้วนะคะ แถบประเทศอินเดียเนาะ ค่ะ แล้วก็ความเชื่อก็ช่วยเชื่อได้ว่าค้าขายดีมีเงินทองนะคะ ในความเชื่อของเขาค่ะ ก็สวยงามนะคะ ก็เวลาเขาแยกตรงเนี้ยจะบอกเพื่อนๆว่า เพื่อนจะดูนะคะ ดูลักษณะของเขานะคะ ตรงเนี้ยเขาจะเป็นตีบแบบเป็นง้อลงแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาจะงอนลงแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5 6เป็น6อันน่ะค่ะ6อัน เดี๋ยวอันนี้เขาก็จะงอลงแบบนี้นะคะค่ะ เป็น6อันอยู่ใต้ล่างนี่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เนี่ยกะง้อนลงข้างล่างแบบนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะค่ะ กลิ่นเหรอกลิ่นหอมอ่อนแทบไม่ได้กลิ่นเลยค่ะ แต่ความสวยงามนี่ไม่แพ้สายพันธุ์อื่นเลยนะคะ โอ้สวยงามมาก จะบอกว่าจินตนาการโอ้โห สวยงามมากค่ะ เป็นประมาณนี้ อันนี้คือดอกตูมของเขานะคะ แหลมเปรี้ยวเวลาไม่ ดอกตูมกลีบของที่หุ้มของเขาเป็นลักษณะสีเหลืองอมเหลืองนะคะ แต่พอบานแล้วเป็นสีขาวนะคะค่ะ อันนี้คือก้านของเขาจะแทงขึ้นมาพร้อมก้านใบนะคะอันนี้ก้านดอกจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ ปลูกหัวหนึ่งก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ